หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดีพักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกลงข้างใน หัวใจที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นี่
ก็สบายครับผม กักตัวมีระบบครับผม แล้วก็อาหารการกินสบายครับผม
โอเคค่ะ มีอะไรอยากจะ บอกเจ้าหน้าที่ไหมคะ
ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ดูแลตลอด 14 วันครับผม
ค่ะ
กลับแล้วก็โชคดีครับผม
ค่ะ
ตัวระมัดระวังรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ทุกคนนะคะ